จะบอกแม่ว่าจั่งใด ถ้าสมมุติว่าแม่เมื่อย แม่
อารมณ์บ่ดี
เออ
ที่พ่อพูดอะไปอะหนูฟังว่าหรือเรียงอะไรพ่อพูดไหมเนี่ย
พ่อบอกว่าแม่อยู่คนเดียว บัดนี้แม่ก็เมื่อย แม่มันก็ร้อน ลางเทื่องานมันก็หลาย แม่ก็เลยแบบอารมณ์บ่ดีหรือหงุดหงิดเนี่ย
โอ
แล้วหนูสิบอกแม่ว่าจั่งใด
้ ก็พูดว่าถ้ามันเป็นแบบมันก็ว่ามันเป็นลมบ่ดีเพราะว่ามันนี่วันนี้อากาศมันบ่ดี
เออ
แล้ววันนี้มันเหมือนกับสิฝนตกที่จริงมันบ่ฝนตก
อ๋อ
เพราะว่ามันสิอากาศร้อนไงพอเขาอยู่ในรถวันน่ะสองวันแล้วอ่ะบ้านรถปูอ่ะแอร์เสียสองวันแล้วค่ะก็คือว่า
หนูสิบอกแม่ว่าจั่งใดให้แม่อารมณ์ ให้แม่เฮ็ดงานน่ะ
บอดี
เฮ็ดงานแบบสำบายใจ
ใช
หนูต้องให้
่
ให้บอกแม่ว่าจั่งใด มีวิธีการแก้ไขจั่งใด
หนูว่าแบบนี้นะคะ
แม่ต้องทำยังไง
เราต้องทำแบบนี้ค่ะอันดับที่แรกนะคะต้องทำให้แม่สบายใจก็คือต้องทำให้แม่ตัวต้องทำให้แม่เย็นขึ้นแม่อยากทำอะไรเราก็ต้องทำแบบนั้นนะพ่อ
เช่น
แม่อยากทำอะไรเย็นๆอยากทำอะไรเย็นๆหนูก็ต้องทำให้
อ๋อ
แล้วพ่อแล้วแม่อยากนอนตอนไหนพ่อไปนอนด้วยกันตอนนั้น
อืม
ไง
ผู้ใดนอนดึกกว่าหมู่
หนู
นั่นแหละเจ้าของนอนเบิ่งแต่การ์ตูน
การหนูอีกหนูเรื่องหนึ่งหนูว่าได้เคยเบิ่งเรื่องหนึ่งหนูบ่เคยเบิ่งอ่ะ
แล้วบัดทีนี้แบบเวลาแม่แบบโมโหนี่น่ากลัวบ่
ก็น่ากลัวอยู่
ฮะ
น่ากลัวอยู่
น่ากลัวอยู่ ถ้าสมมุติว่าแม่แบบกำลังโมโหอยู่ หนูสิมีวิธีการเฮ็ดจั่งใดให้แม่หายโมโห เซาโมโห เซาเครียดได้
โอเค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 
จะทำจั่งใด
หนูว่าต้องให้พ่อชิวไหมบอกแม่ว่าปิดตาก่อนอยู่ในห้องของดูดูในห้องเรนโบว์ก่อน
อืม
เดี๋ยวจะมีอะไรเซอร์ไพรส์
อ๋อ
แล้วก็ไปเตรียมของเหมือนกับที่เราเคยซื้อ
อ่าฮะ
ซื้อไว้อะพ่อ
อ่า
เราไปซื้อมาไว้เหมือนกับเสื้อแม่อะไรของอะไรพวกเนี้ยพ่อ
อืม
เวลาวันนู้นใช่ไหมเวลาเวลาพ่อไปเอาหนูไว้อะพ่อเราก็จะได้เตรียมทำสลูปปี้ให้แม่ไง
อืม
สลูปปี้แบบผักไง
อืม
หรือว่าแบบผลไม้อะไรพวกเนี้ยแล้วหนูอ่ะจะให้พ่อเป็นคนหั่นสตรอเบอรี่นะ
อืม
แล้วก็องุ่นนะ
เอาให้แม่เหรอ
ใช่เอาให้แม่เอามาแต่งเป็นแบบจานๆน่ะ
แล้วแม่จะหายโมโหไหม
แล้วก็ใส่นี้นะพ่อ ใส่แตงโม ลงไปใส่แตงโมใช่ไหม
อืม
พอใส่แตงโมแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นใช่ไหม
น้องไอเดีย
พอใส่ตู้เย็นแล้วก็มาใส่น้ำ
ครับ น้องไอเดีย ตอนเนี้ยมันโควิดมันระบาดเยอะไหมลูกบ้านเราประเทศเรา
เยอะ
เยอะมาก
คน ตายเป็นแสนๆแล้วเนี่ย
โอ้มันมันระบาดเยอะ
ขอให้คน
ทั่วโลกอ่ะใช่ไหม
ขอให้คน ไปขึ้นสวรรค์อย่างมีสุขภาพแข็งแรงเนาะ
อืมแล้วทีนี้พ่อถามหนูว่าเนี่ยตอนนี้คนทั่วโลกก็ตายเป็นแสนแสนล้านล้านคนแล้วก็ ถ้าเราจะมีวิธีการยังไงทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ใน อยู่ได้ในปัจจุบันเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดทุกคนเขาต้องทำตัวปฏิบัติตัวยังไงลูก
พ่อคือทุกคนอ่ะเขาก็จะมองได้เห็นเราหมดเลยพ่อ
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาอยู่บนท้องฟ้าไงเขาก็จะมองเขาก็จะเดินบน บนก้อนเมฆเขาก็จะดูว่าเด็กๆไปไหนพ่อกับแม่พาไปไหน
อืม
ไง
อันนี้คือคนที่ตายไปแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่พ่อพ่อถามมาคนที่เนี่ยคนที่พระท่านตายเนี่ยคนที่อยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ย เขาต้องเฮ็ดจังไดเขาจังสิบ่ติดโควิด
เอาคือต้องใส่หน้ากาก
อืม
ล้างเจล
เออ
ล้างมือ
เออ
เวลาไปสัมผัสอะไรเราไปดูได้คลิปยิ้มแย้มเลยค่ะคลิปยิ้มแย้มใช่ไหมเขาจะมีขนมปังเชื้อราค่ะ
อ๋อ
เราไปดูได้จากเลยเราจะได้รู้ว่าเราต้องทำยังไงค่ะ
แล้วที่หนูไปดูมาเขาทำยังไงลูก
เขาจับเท้าหรือว่าอะไรพวกนี้แล้วก็ แล้วขนมปังเชื้อราค่ะมันก็จะเป็นสีดำสีขาวอะไรพวกนี้เต็มมือค่ะ
อ๋อนั่นคือจำลองว่าอันนั้นเป็นเชื้อโควิดถ้าเราไปจับมาสัมผัสกับขนม
เขาจับจริงๆค่ะ
อ๋อจับจริงๆแล้วก็มันทำให้เห็นเลยว่าเชื้อเนี่ยมันกระจายไปที่ไหนบ้างใช่ไหม่
ใช
ถ้าเราไม่อยากให้เชื้อกระจายเราต้องทำยังไงทีนี้
ล้างมือเหมือนกับที่หนูพูดเมื่อกี้ค่ะ
มีวิธีการสาธิตการล้างมือไหม
ใส่แมส
ใส่แมส ล้างมือล้างยังไง
แล้วก็ใส่ใจแอลกอฮอล์ห้ามห้ามมากินข้าวก่อนนะคะต้องไปล้างมือ
ล้างยังไงคะล้างมือ
ต้องต้องแบบนั่งพูดอย่างนี้นะคะไส้กรอกหนึ่งไส้กรอกสองไส้กรอกสามไส้กรอกสี่ไส้กรอกห้าไส้กรอกหกไส้กรอกเจ็ดไส้กรอกแปดไส้กรอกเก้าไส้กรอกสิบ
อ๋ออันนี้ก็สะอาดเลย
ใช่เราต้องทำอย่างนั้นนะคะแล้วก็ ขนมปังขนมปัง คารา ฮาซาลาเปาซาลาเปา
ถ้าเด็กๆเด็กๆวิธีการเด็กๆทำยังไงเด็กๆจะไม่ต้องติดโควิดเด็กๆต้องทำยังไงบ้าง ผู้ปกครอง
ต้องกินน้ำที่มันสะอาดนะคะ ถ้าน้ำที่มันเหมือนกับเข้าดินอะไรพวกนี้เราห้ามไปหยิบมากินเด็ดขาดค่ะ
อืม
เพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อโรคในน้ำก็ได้ค่ะ
โอ้
ถ้าเราเอามาทำเล่นแล้วเราอยากเอามาดื่มนะคะ เราต้องเททิ้งแล้วก็เอาขวดไปทิ้งไล่เลยค่ะ
โอเค
วันนี้น้องไอเดียขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดช่องหนูด้วยนะ
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ